โอกาสใหม่ของเราแล้วที่จะได้ลองทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยความสามารถของเรามันไปได้แล้วก็มันอาจจะไปฝึกฝนในทางนี้ได้แล้วก็ยอมรับเลยว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าโปรเจกต์จะใหญ่ขนาดนี้
อ่า อ่า
แล้วคือตอนแรกที่เราเห็นแอนิเมชันคือเฮ้ยไม่รู้คือข้อมูลรายละเอียดอะมาทีหลังเราเพิ่งมารู้ว่าสร้างจากคนไทยตอนที่แบบเราเราไปเจอกันแล้วในวันอัดอะไรเงี้ยได้
อ่า
inform มาตอนนั้นแล้วก็แบบอู้
ยิ่งใหญ่
มันยิ่งใหญ่และคือ <laughs> ที่ยิ่งใหญ่กว่าคือผมเองกับ โฟร์อีฟ ก็ไม่รู้ว่ามันมันยิ่งใหญ่จนกระทั่งวันแถลงงาน
<laughs> ก็คือรู้พร้อมกันในวันแถลงเลย
คือมันยิ่งใหญ่มากแล้วจริงๆเรายิ่งได้ฟังเอ่อยิ่งได้ฟัง mission ของทางที่เป็นทีมผู้สร้างที่สร้างภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยแบบโอ้ได้
ค่ะ
passion มาเต็มๆเลยกับการที่เขาแบบอยากจะพัฒนาแล้วก็ยกคุณภาพของภาพยนตร์แอนิเมชันของประเทศไทยเนี่ยไปให้สู่ global แล้วสำหรับผมนะในเรื่องของในเรื่องของกราฟิกในเรื่องของ storyline อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโหมันมันไปถึง global จริงๆเราเห็นภาพแล้วเราไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยนี่มันคือแอนิเมชันแบบเล่นๆแต่นี่คือจริงจังเลยเพราะว่าผมผมเห็นแม้กระทั่งแสงที่กระทบลงบนเส้นผม
อ่า เออ
ทุกคนการการใครทำแอนิเมชันคงรู้นะว่ามันเป็นสิ่งที่มันมันไม่ได้ง่าย
ใช
คือมัน่ทำถึงจริงๆอะไรเงี้ยก็ขอชื่นชมแล้วก็จริงๆก็เป็นเกียรติมากที่ได้อยู่หนึ่งเป็นหนึ่งใน part ของโปรเจกต์นี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ต้าห์อู๋ด้วยนะคะถามอีกนิดนึงได้ไหมว่าตั้งแต่ภาคตัวอาเธอร์มาพี่ต้าห์อู๋รู้สึกว่าฉากไหนที่รู้สึกยากที่สุดหรือแบบว่าผ่านไปยากเหลือเกินมีไหม
อุ้ยจริงๆมันกระบวนการมันผ่านไปไวมากแต่ว่าถ้ายากที่สุดน่าจะเป็นแถวๆตรงน้ำตกครับ
อ่า
มันจะอ๋อเออเออมันก็จะเป็นเสียงที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเพราะว่ากระบวนการการพากย์ครับคือเราจะฟังเสียงต้นฉบับ
อ่า
แล้วเราก็จะพากย์ทับไปเลยแล้วเขาก็จะค่อยไปเลื่อนเสียงเอาเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องฟังปุ๊บแล้วพูดไปเป็นภาษาไทยเลยอย่างเช่นเขาบอกว่าโอ้เขาอย่างเช่นเขาบอกว่าโอ้จอห์นวันนี้เราเราก็จะไปทันทีเลยแบบโอ้ไม่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปทันทีเลยเลยรู้สึกว่าตรงนั้นมันจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะมีลูกอู้ฮะหัวอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งผมเลยบอกว่าเหมือนผม
อ่า อ่า
high note อยู่ประมาณนาทีครึ่งอะไรเงี้ยครับใช่
แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีเลย
ผ่านมาได้ครับ
<laughs> แล้วมีฉากไหนไหมที่พี่ดาวรู้สึกว่าชอบจังเลยทัดใจในเรื่องนี้จัง
เอ่อ
ที่สุดแบบฉากนี้อาจจะไม่ได้เป็นในตัวอาเธอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆฉากนี้ที่ที่ชอบที่สุดเลยคือซีนแรกเลยครับ
อ่า
เพราะว่าซีนแรกเป็นซีนเดียวที่กลับมาอัดใหม่เพราะว่าเวคือคือจริงๆอ่ะอัดไปรอบเดียวทั้งหมดเลยแต่ว่าเวลามันแบบว่าอยากอัดอีกรอบหนึ่งคือมันสนุก
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยมีโอกาสได้ไปอัดพอเสร็จแล้วปุ๊บผมขออัดเล่นๆอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะแล้วมันสนุกมัน joy มากฉากที่ส่งของนะครับ
อ่า
สวัสดีคุณนายหวัง
อ๋อจะเป็นประมาณนี้มีใครชอบชอบฉากเดียวพี่ต้าอู่ไหม
อ่า หนึ่ง ส่งของในสาม
ชอบทุกฉาก
สองหนึ่ง
ชอบทุกฉากเลย
นี่
แล้วประสบการณ์ที่ได้ในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็มันค่อนข้างดีครับ เพราะว่าจริงๆเราได้ทีมพากย์ที่มีประสบการณ์มาสอนด้วย
อืม
แล้วก็เราได้เห็นภาพรวมของแอนิเมชันหลังจากที่พากย์เสร็จแล้วด้วย มันก็ทำให้เราได้เห็นถึง dynamic แล้วก็ทิศทางในการพัฒนาในการพากย์เสียงไปในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนเป็นงานเริ่มต้นที่ดีของเราในการพากย์เสียงด้วย
แอบรู้สึกว่าถ้าเป็นภาคสองเนี่ยเราจะทำได้ดีขึ้นแน่นอน
เอออันนี้แอบบอกใครเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวหันหันหันให้ค่ะแอบบอกใครเป็นพิเศษไหมถ้าภาคสอง
ใช่ อาเธอร์ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยอ่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นภาคนี้สนุกไหมคะ แล้วแล้วถ้ามีภาคสองมาดูอีกไหมคะ อ่าช่วยต้าอู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจับเซ็นสัญญาเลย <laughs> เอาล่ะ วันนี้นะคะ นอกจากเราจะได้ดูหนังที่สนุก แล้วก็ถือได้ว่าเป็นแอนิเมชัน
เขาต้องเขาต้องไปแบบว่าไปไปเรียนต่อด้วยเขาเลยต้องเก็บแรงเอาไว้
ยังไงคะ ไปเรียนต่อ
วันนี้มาเป็นฐานะนักแสดงเป็นอาเธอร์
โอเค
ใช่ครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราแจกของรางวัลกันนิดนึงดีกว่านะคะ ซึ่งเราจะสุ่มรางวัลนะคะจากที่นั่ง วันนี้เรามีของรางวัลจำนวน สิบสาม รางวัลนะคะทีมงาน
สิบสามรางวัล
อ่า เป็น card holder จากภาพยนตร์ของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่ซูกับพี่ต้าอู่เลือกที่นั่งแล้วกัน คนละหกไหม เอ
ฮะ
อ
อ๋อ
แล้วก็แจกไปเลย ที่นั่งของเราก็จะมีตั้งแต่แถว A ถึง L แถว A B C เนี่ยจะมีเลขที่นั่ง หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด
ผมเลือกทุกคนเลยไม่ได้เหรอครับ
มันมี สิบสาม โอ้ย
อย่าให้ผมเลือกเลยครับผมเลือกอะไรไม่ได้จริงๆฮะ
ของไม่พอ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
โอเคได้ A ถึง M เนาะ โอเค แถว A ถึง M ค่ะ A B C เนี่ยจะมีเลขที่นั่ง หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็ D ถึง M จะมีเลขที่นั่ง หนึ่งถึงยี่สิบแปด
ครับ
ขออ่ะก่อนที่เราจะให้ทั้งสองท่านเลือก เดี๋ยวเราให้โอกาสทุกคนขายของนิดนึงนะ ขายของนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวน้องใบจะให้พี่ๆนะคะ เปล่งเสียงเบาๆ เลขที่นั่งของเรานะคะ ให้เข้าหูของพี่ต้าอู่แล้วก็พี่ซู เพื่อที่จะให้เขาทำการ
อ่ะ อันนี้คือพี่ยกมหันตภัยมาให้ผมเลยนะฮะเรียกว่า
เลือก ใช่ <laughs> ยกความอึดอัดใจทั้งหมด
ผลักภาระ ความอึดอัดใจมาไว้ที่ผมสุดๆ
ใช่ไปให้พี่หมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาเธอร์ประกาศเอง
อ่า
โอเค
แต่กลัวจังเลยเพราะถ้าพี่ต้าอู่เลือกเดี๋ยวทุกคนจะรู้สึกแบบว่ามือไม่ได้เลขตัวเองงั้นยกหน้าที่ความอึดอัดใจนี้ให้พี่ซูคนเดียวเลยแล้วกัน เป็นคนร้าย
นี่เดี๋ยวผมให้อาเธอร์เลือกดีกว่า
<laughs> อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ได้อ่ะพี่ซูกับพี่อาเธอร์คู่กันปรึกษากันก่อนเดี๋ยว
งั้นผมผมเลือกเลยต้องต้องไม่ปรึกษาต้องเลือกเลยฮะ
จริงเหรอ
ข้าขอเลือก
ข้าขอเลือก
จากอันแรกข้าอยู่ในจากแคสติเลีย
อ่า
แคสติเลียคือตัว C ละมั้งก็ไม่แน่ใจ ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น C เจ็ด เพราะเรามีลูกเจี๊ยบเจ็ดตัว
สีจัดอยู่ไหนคะ อ่า เดี๋ยวทีมงานเอาของรางวัลไปให้
อ๋ออันเดียวพออันเดียวพอ
อ่า เอาล่ะนะคะอ่าอันนี้เป็น sample อันนี้เป็น sample ให้พี่อาเธอร์ได้แบบออกกำลังแกงขายขา
แต่เรื่องนี้ง่ายดีนะฮะผมรู้สึกว่าไม่สุ่มเลย
<laughs>
ได้ไหม ซี เจ็ด ได้ไหมครับ
ได้เรียบร้อยแล้วผู้โชคดีคนที่สองของเรา
อ่า ข้ามีนามว่าอาเธอร์
อ่า
ข้าเป็นแพะมีทั้งหมดกี่นิ้วท่านรู้กันหรือเปล่าบนมือมีสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดเท้าข้ามีสามกลีบบวกกันเป็นหก แปด แปดบวกหกเป็นแปด เก้า สิบเอ็ด สอง สามสิบสี่ฮะแปดไม่ใช่หรอเท้ามีเท่าไหร่นะสองเหรอ <laughs> โทษโทษอันนั้นมันเป็ดอ๋อ sorry ก็ปกติเจ้าไม่ใส่รองเท้านี่นะอาเธอร์
งั้นอ่ะ
สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองเพราะฉะนั้นอาเธอร์ เอ สิบสองเป็นไงล่ะโอ้โห
อ่ะ
เอาได้กระดาษทิชชู่อีกแล้ว
โอเคต่อไปต่อไปเลยละกันเนาะเราไม่เสียเวลาเอาเป็นเรามีอะไรบ้างนะ A B C D M สิบสองข้างหน้าเลยโอเคต่อไป D D สิบสาม
ไม่ต้องเสียใจนะครับ
โอ <laughs> ต่อไปเอาเป็น A ยี่มียี่สิบ A ยี่สิบเอาเหรอเหรออยากอยากได้เบอร์ไหนอยากได้เบอร์ไหน
เอาแล้ว
เอ่อ F เอ่อ F F ยี่สิบแปดมีไหม F สามถ้าไม่มี F สามอ๋อโอเค
นี่ไง Spark ตัว S
S ไม่มีว้ายเสียใจ
งั้นเป็นพันเดลละกันตัว P
H มี H H ฮ่องกงสี่
อ๋อ
K K ยี่สิบสามเอาเหรออ่ะมีอ่ะเห็นไหมฉันได้ยินนะ <laughs> เออเรายังไม่ได้พูดตัวไหนไป G G เก้า โอเค โอเค กำลังมา L กำลังมา L ห้า โอเค J สี่ B ไปยัง B โอเค โอเค โอเคจ้าโอเคจ้า โอเคจ้ากำลังมาจ้า B สิบเอ็ด I love you จบ I แปด
ใช่สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้
ไก่เด็ก
โอเค วันนี้ก็คิดว่าทุกท่านน่าจะสนุกนะแล้วก็มีความสุขกับกิจกรรม Major Star Roadshow ที่เราได้จัดให้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยที่มาร่วมสนุกกิจกรรมของเรารวมไปถึงขอบคุณนะคะทีมจากนักแสดง แล้วก็นะคะขอบคุณทีมผู้สร้างทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆท่านที่มาอยู่ที่นี่ด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านปรบมือดังๆให้กับตัวเองที่อยู่ที่นี่ด้วยได้ไหมคะ น่ารักมากๆเลย เอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราจะส่งพี่ต้าห์อู๋กับพี่ซูนะคะไปพักด้านนอกแล้ว เพราะฉะนั้นให้ทุกคนปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวทั้งสองท่านไปด้านนี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณที่มานะครับ อย่าลืมอีกห้าวันนะฮะ
โอเค สุดท้ายค่ะ ขอบคุณทีมผู้สร้างหนังแล้วก็นักพากย์อาเธอร์ด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวนี้พี่ๆมาสคอตด้วยที่มาร่วมกิจกรรมพิเศษกับเรานะคะ
พัดเดิลไปกันแล้ว เขาไปกันแล้ว
ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลย
อาเธอร์ ฝากดูน้องๆด้วยนะ อย่าสนสิพัดเดิล ออกไปก่อน ไปแล้วนะทุกคน ลาก่อน พอแล้วพอแล้ว สวัสดีครับ ในวันนี้เหนื่อยไหมครับ <laughs> คือใครเดินสกายวอล์กมาบ้าง <laughs> คือเห็นเลยว่านั่งแบบว่าเก็บพลังมาก และใครมาจากท่าพระบ้างไหมฮะ แหมได้วันนี้มีความสุขแล้วฮะ ผมก็มีความสุขได้เจอทุกคนนะครับ ขอบคุณที่มาหากันนะ ขอบคุณที่มาหากันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คิดถึงไม่ค่อยแบบว่า จะบอกว่าไม่ค่อยได้เจอเราเจอไปครั้งล่าสุดเมื่อวันไหนนะฮะ
อาทิตย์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 ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แปด วันนี้วันที่สิบสอง
สิบสี่
<laughs> คือคือวันเดือนปีในสมองผมค่อนข้างพังฮะ สิบสี่ ห้าวันก็คิดถึงแล้วอะ
ครึ่งวันก็คิดถึง
บอกว่าแค่ห้าวันก็คิดถึงแล้ว อืม นะ ก็เดี๋ยวผมสัญญาว่ารอบต่อไปนะฮะ ผมจะไม่ร้องสัญญาเดือนหกแล้ว จะลอง สนุกดีใช่ไหมฮะ มีใครประสบภัยไหมครับ โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปต้องร้องเพลงอะไรเนี่ย คิดถึงไหมครับ ถ้าสมมติมีในในงานในงานของ โฟโลล็อก อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ฮาโลวีนนี้ไม่อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ Taste Me เหรอครับ ร้องคนเดียวก็ตุยเลยนะฮะ แต่ทำได้ทำได้ ซิงเกิลที่สองเหรอฮะ ทันไหมนะ อ้าว อาจจะเป็นไปได้ เอ้ย มีความเป็นไปได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณนี้ฮะ เชื่อไหม <laughs> อ่ะเมื่อกี้ร้อนเฉยๆฮะ โอ้ มีใครร้อนจะละลายแล้วบ้างไหมเนี่ย โอ้ย ก็วันนี้ดูแลฝากเหมือนที่บอกนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองไว้นะ แล้วก็ ผมเองก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็แอบส่องแฟนคลับทุกคนอยู่ตลอดเวลา นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าไปปรากฏหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าคือในในห้องผมนะฮะ ก็จะมีหน้าจอนะครับ ที่มีแอคทุกคน นะฮะ แล้วก็มีสายคอยรายงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ อ่าใครไปเที่ยวต่างประเทศมาบ้าง ใครอยู่ตรงนี้บ้าง ใครไปอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นห่วงทุกคนนะครับ เออ ก็ฝากด้วยนะครับ เมซงราวนะฮะ น้ำหอมแบบเราๆ ราคาไม่แพงครับ จับต้องได้ ฮะ
สองร้อยสองร้อยเคไม่เอานะ
เอาเอาฮะ ยังไม่ได้ดีลเลยสองแสนนั่นหนึ่งขวดเราขายเป็นแพ็ค สี่แสน โทษนะขายอะไรอ่ะ อ๋อพอดีว่าต้องอันนี้แล้วฮะไปปิ้งหมูฮะ บอก ก็ขอบคุณที่มานะครับเดี๋ยวไปไหนกันต่อฮะ กินข้าว ฮะ I have no money in the pocket ไม่มีแล้วขอบคุณทุกคนนะฮะไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวอูไปไหนอูไป ผมวิ่งเช้าวิ่งเย็นช่วงนี้ลดน้ำหนักจริงจังแล้วครับวันนี้เป็นวันที่สองครับ จริงๆอ่ะจริงๆเดี๋ยวผมทุกทุกคนอะไรนะฮะ มันมีหนึ่งกับสองมีแค่นี้แหละฮะ ชีวิตเรามีแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ แต่ว่าจริงๆผมผมผมเริ่มเริ่มจะกลับไปเป็นช่วงต้นต้นเดือนแล้วด้วยด้วยเหตุจำเป็นนะครับ ด้วยเหตุจำเป็นแต่ว่าแก้มนี้ไม่หายแน่นอนเพราะว่าเติมมาดีฮะ <laughs> คิดมาแล้ว คิดมาแล้วไงที่แก้มบวมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลดอย่างอื่นแทน น่ารักใช่ไหมจริงเหรอผมชอบเท่ๆมากเลยนะ คุณดูนิตยสารที่เป็นวิดีโอไปล่าสุดยัง อันนั้นคือหน้าแฟลตของผมนะ ผมอาจจะเท่ไม่ได้อีกเลยนะถ้าผมมาเติมแก้มเนี่ยผมแบบจะดึงแบบ แล้วน่ารักอย่างนั้นจะไปปกป้องใครได้นะ <laughs> โอเคเจอกันนะครับบ๊ายบาย เราจะเจอกันต่อไปคือวันไหนอะครับ ไปไหนนะครับ Amazing พารากอน ทำอะไรนะฮะ อ๋ออ๋อททท อ่าอุ๊ยผมบอกเลยว่างานนี้จึ้งมาก สิบเก้าไปไหนนะฮะ <laughs> สิริกิติ์ทททฮอใหม่ ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ลืม จึ้งจึ้งจึ้งเหมือนกัน จึ้ง แต่ว่าโอ้โหเสียดายสิบหกแต่ว่าเดี๋ยวจะจะใกล้ๆเจอโอ้โหดีมาก เจอเจอเจอครับเจอ สามสิบใช่วันที่สามสิบนะฮะ ไปครับ ผมไปแน่นอนผม เข้าเนื้ออีกแล้วโชว์นี้ ไม่ผมอยากทำให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ไม่ไม่เข้าเนื้อนะล้อเล่น เข้าใจครับ ขอให้ทุกคนได้บัตรได้เจอกันนะครับถ้าไม่ได้บัตรก็ขอให้ได้เป็นทีมหน้าจอเอ้ยมันก็ใกล้ๆเคียงกัน อยากไปเหรอฮะ จริงๆผมฝึกเพลงจีนอยู่เพลงหนึ่งด้วย spoil ดีกว่าเอาไว้ฟัง ทุกคนไปฟังนะฮะ มันร้องแบบนี้ครับแล้วทุกคนก็ไปฟังเผื่อใครไป fan meet จะได้ฟังเพลงนี้ครับ告别了温柔乡，去远方闯一闯。听过吗？啊อะไรอันนี้อยากฟัง <laughs> spoil แค่นี้ทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้มูหล่อมากเลยครับ คือเป็นหมูเป็นหมูเด้งกันเหนื่อยมากเลยนะ ดูเนี่ยอย่ามาจับ <laughs> คือน่ารักมากบ๊ายบายโหลองพื้นติดแว่น ถ้าใช้ cushion ไม่ติดแน่นอน spoil จะหมดแล้วฮะ <laughs> บ๊ายบาย
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆให้ต้าห์อู๋อีกรอบได้ไหมคะ
กลับดีนะครับบ๊ายบาย
น่ารักมากๆเลย น่ารักไหมคะ เอาล่ะทีนี้